โดยหลักพื้นฐานทั่วไปโดยธรรมชาตินั่นมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ตายตัวนี่รู้ว่าอย่างนั้นก่อนไม่มีอะไร เที่ยงแท้ตายตัวมันเปลี่ยนเรื่อย ถ้าเรารู้วิธีเปลี่ยน มันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วเราก็มาศึกษาวิธีเปลี่ยน จากคำสอนของผู้ที่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มาแล้วเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านเคยประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มาแล้วท่านสอนไว้เราก็รับเอามา ใคร่ครวญดูก็จะเห็นว่าเออจริง นี่เป็นไปได้จริง แล้วเราก็ทำตาม แล้วมันก็เป็นไปได้จริง แต่นี่บางคนมันไม่ยอมเชื่อ ว่ามันจะเป็นไปได้ในการที่คนเราจะ ไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวไม่หลงไม่ ทนทรมานอะไรเขาคิดมันเป็นไปไม่ได้ เขาคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้แหละเขาก็สมัครที่จะเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นคนหัวดื้อ คือไม่ยอมเชื่อ มีนิทาน อุปมาอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ควรจะระลึกถึง คือนิทานเรื่องเต่ากับปลา ปลาอยู่แต่ในน้ำรู้แต่เรื่องน้ำ เมื่อเต่าเล่าเรื่องบนบกชวนให้ไปบนบก ปลามันก็ไม่เชื่อ นอกจากไม่เชื่อแล้วมันยังด่าให้ ว่าไอ้โกหกเอาเรื่องอย่างนี้มาพูด เพราะว่าปลามันจะถามอย่างไรไอ้เต่ามันก็บอกไม่ไม่ไม่ ปลามันถามได้แต่คำถามสำหรับสิ่งที่อยู่ในน้ำ ไอ้เต่ามันก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ ไอ้ปลามันก็เลยด่าเต่าว่าไอ้คนโกหกเพราะเรื่องโกหกมันหลอกมาลวง ไอ้เต่าก็ไม่รู้ทำอย่างไร มันก็กลับขึ้นไปบนบกอีก มาเสียเวลามาคุยกับปลา นี่เราระวังให้ดีนะ มันจะเป็นเรื่องของเราก็ได้ คือเรานั่นแหละจะเป็นปลา เป็นปุถุชนเต็มขั้น เมื่อกัลยาณปุถุชนก็ดีหรืออริยชนก็ดีมาบอกให้เราฟังอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเรื่องบกคือเรื่องของพระนิพพานดีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เชื่อ ไม่อาจจะเชื่อก็เพราะว่าเรามันเป็นปลามากเกินไป เหมือนกับว่าไอ้ ปลามันไม่เชื่อเรื่องที่เต่าเล่าให้ฟังถึงเรื่องบนบก มันลูกกบเมื่อมันอยู่ในน้ำถ้าแม่กบมันจะเล่าเรื่องบนบกให้ฟังได้ไอ้ลูกกบแท้ๆเป็นลูกของแม่แท้ๆมันก็ไม่เชื่อ แล้วแม่มันก็ไม่รู้ทำอะไรมันก็ต้องขึ้นบกต่อไปอ่ะ มันพูดกันไม่รู้เรื่องนี่ นี่สภาวะการอย่างนี้มันมีอยู่ในโลกมันมีอยู่ในโลกนี้เวลานี้ ที่เราสอนเราจูงกันไปไม่ได้ จูงคนไปนิพพานนี่ว่า ยากกว่าไสช้างลอดรูเข็ม ไสช้างลอดรูเข็มเสียยังง่ายกว่า จูง ปุถุชนไปนิพพาน มันมีแต่ว่าไอ้ปุถุชนนั้นน่ะมันจะต้องเปลี่ยนตัวรีบเปลี่ยนตัว ศึกษาเข้าใจก็รีบเปลี่ยนตัว จึงจะค่อยๆรู้จัก สิ่งที่ตรงกันข้ามที่ไม่เคยรู้จัก อยากจะขอให้ ทุกคนคอยชะเง้อยืดคอชะเง้อคอยหาคอยดูว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้ มีอะไรที่สูงกว่านี้ประเสริฐกว่านี้บริสุทธิ์กว่านี้เป็นสุขกว่านี้คอยชะเง้อกันบ้างสิ อย่ามัวแต่ก้มหน้า ตะพึด ก็บริโภคเสวยกันอยู่แต่ไอ้สิ่งที่ สกปรกหลอกลวงเหล่านั้น ถ้าอย่างนี้มันก็จะมีหวังแล้วก็มีบุญคอยชะเง้อกันบ้าง มันต้องแลกเปลี่ยนเอาด้วยสิ่งที่เราเคยรัก ไอ้เรื่องกามารมณ์เรื่องอะไรก็จะเป็นที่รักอะไรสูงสุดเนี่ยมันต้องสละ ก็ไปแลกเปลี่ยนเอาสิ่งที่ดีกว่านั้น เราจะถือว่าเรามีอิสรภาพที่จะทำอะไรตามชอบใจเราก็ได้เหมือนกัน แต่แล้วเราก็จะคงได้แต่เพียงสิ่งสกปรกนี่เสรีภาพที่จะแสวงหาสิ่งสกปรกที่จะอยู่กับสิ่งสกปรกคือเป็นทุกข์ เราก็ไม่มีเสรีภาพอย่างของพระพุทธเจ้า มันต้องแลกเสรีภาพด้วยเสรีภาพ เสียสละเสรีภาพของปุถุชน เสีย ก็ไปเอาเสรีภาพอย่างของอริยชนมันจึงจะได้ ถ้าไม่ยอมสละ เสรีภาพของคนโง่ มันก็ไม่ได้เสรีภาพของคนฉลาด มันไม่เป็นอย่างอื่นนี่คิดดูคิดดูมันไม่เป็นอย่างอื่นได้มันเป็นอย่างนี้ เรา จะแลกเอาได้เสรีภาพของเรา อย่างที่เรามีเพื่อได้เสรีภาพอย่างของพระพุทธเจ้า เรา ไม่มองดู เราก็ไม่เห็นว่ามันมีอยู่ จึงควรจะแลกเอา เราก็อยู่กับสิ่งนี้ ตลอดไป จิตใจไม่ได้เลื่อนขึ้นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่ามรรคผลนิพพานอะไร จิตใจอยู่แต่กับกิเลส อย่างเดียว ไม่รู้ว่า บกมี เหมือนที่ปลาไม่รู้ว่าบกมี ก็ไม่สนใจ แล้วมันก็ ปรับปรุงตัวเองแต่ในทางที่จะอยู่ในน้ำเท่านั้นนะ มันก็อยู่ในน้ำต่อไป เขาว่าวิวัฒนาการของ สากลจักรวาลเคยมีสัตว์น้ำมันมีสัตว์บก ก็เพราะมัน เริ่มรู้สึกทีละนิดทีละนิดนะ มันจึงเกิดอยากจะขึ้นบกแล้วมันค่อยๆกลายเป็นสัตว์ที่ค่อยๆขึ้นบก หรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงความคิดนึกเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านก็ได้ ไปหลายๆทิศทาง ทิศทางที่ไปไม่ได้มันก็เลิกกันไปแล้วทิศทางที่เป็นไปได้มันก็มีอยู่เช่นสัตว์น้ำก็ค่อยกลายมาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วมาเป็นสัตว์บก เหล่านี้ล้วนแต่มันมีเจตนามีความมุ่งหมายทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีเจตนาไม่มีความมุ่งหมายมันก็เป็นไม่ได้ เจตนาจะมีได้ก็เพราะมันมีความรู้อยู่บ้างไม่มากก็น้อย มันจึงอยากจะเปลี่ยนทิศทาง